สวัสดีครับมาเบิ่งการตรวจท้องกับบ่าวตึ๋งครับ ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคนครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวตึ๋งครับ บ่าวตึ๋งมีงัวงามงามครับ เป็นงัวท้องครับสองเดือนนิดๆจะเข้าสามเดือนครับ ผผสมพอนี่มาครับ แจ็คพอตร้อยล้านอย่างดีครับพี่น้องครับ ใบหลอดครบครับ นี่ครับวันที่ผสมครับ ผสมวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ ตัวนี้ท้ายสูงร้อยสี่สิบหกครับ ตัวนี้บ่าวตึ๋งก็จะเปิดราคาเบาๆคือกันครับ เอาราคาขายง่ายไปเลยครับพี่น้องครับ อาศัยขายไว้ขายดูเอาครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ ใกล้ๆนี่บ่าวตึ๋งส่งให้ฟรีครับ ไก่บวกค่ารถอีกเล็กน้อยครับ ค่าเดินทางค่าน้ำมันครับ น้ำมันทุกมื้อก็แพงเนาะครับเนาะ เอาครับ มาเบิ่งรายละเอียดนำกันครับ แม่นี่มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับ ลูกเพิ่งเอาแยกนมออกครับ นมแม่มันยังไข่อยู่ครับ แต่ว่าแม่ผสมแล้วครับ ตัวนี้ขึ้นไว้ครับ ปีละลูกก็ว่าได้ครับงัวตัวนี้ครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับ แยกลูกออกแล้วครับ เป็นลูกเพศผู้ครับ เพิ่นเอาไว้ถ้าขุนครับบ่ได้ขายมานำแม่ครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับลักษณะนมครับยังไข่อยู่เลยครับ แต่ว่าแม่ท้องแล้วครับ สองเดือนนิดๆครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับลำตัวยาวท้ายสูงร้อยสี่สิบครับ หน้าทางดังคมครับงัวเชื่องเชื่องครับ จับได้บายได้ครับ ดำครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับ จมูกสีดำปลายหูสีดำครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับ บือเรื่องย่านๆครับ เล็บดีคอขาดีครับ โอ้เล็บงามแห้งครับงัวตัวนี้ครับ เล็บสักครับ นมสีเต้าครับ ติงบะมี่ครับ ห้าหมื่นเก้าพันครับ ออกไปเลยครับพี่น้องครับ เพศเป็นเพศดำครับ พ่วงหางสีดำ ทกถอนบะมี่ครับ เบิ่งการย่างครับ ว่าโค้งสร้างไงครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับอาดครับ เราตึงพึ่งได้มากครับร้อยสี่สิบห้าครับ อุ้ยหุ่นว่าเป็นนางแบบครับพี่น้องครับ งามครับงัวตัวนี้ครับ ใครสนใจครับ โอ้ยเก็บหอดหลังคาครับพี่น้องร้อยสี่สิบครับ ท้องสองเดือนเกือบสามเดือนครับ ใครสนใจครับห้าหมื่นเก้าพันครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เอาไปเลี้ยงไว้ครับตัวนี้ครับนาเลี้ยงครับถ้าท้องเจ็ดแปดเดือนโอ้ยราคาครับ พุ่งไปหลักเจ็ดแน่นอนครับ งัวราคานี่ครับ ไปจูงไปอีกครับ ตัวนี้บ่าวตึ๋งเปิดเบาๆให้เลยครับ ห้าหมื่นเก้าพันครับ สามารถนำไปต่อยอดได้ครับ เอาไปโลดครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับจัดส่งพรุ่งนี้ครับ จัดส่งพรุ่งนี้นะครับเด้อใครสนใจครับ โอ้ยงัวงามครับพี่น้องครับหลังตรงปิดเลยครับ หนังหนาครับ ดำครบเครื่องครับโบสครับ หน้าขาครับเล็บครับ ตาดงานๆบือลึงงานๆครับงัวหูครับตัวนี้ครับงัวเชื่องๆครับ จับได้บายได้ครับ บอกกระฟืดกระฟัดครับงัวตัวนี้ครับ ที่สำคัญคือเพิ่นให้ลูกที่อยู่ครับ ใครสนใจครับ ห้าหมื่นเก้าพันครับงัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึงครับ เมื่อนี้บ่าวตึงมีแต่งัวงามๆครับมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ใครสนใจตัวใดครับเลือกชมเอาเลยครับ ตัวนี้ห้าหมื่นเก้าพันครับประกันท้องครับ บ่าวตึงตรวจท้องเรียบร้อยครับเพิ่นกระซ้าวมาแล้วล่ะครับ บ่าวตึงมาซ้ำให้อีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ โอ้งัวโครงสร้างดีครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังตัวนี้ครับ ไปต่อยอดได้งามๆเลยครับหรือใครจะไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็ได้ครับ งัวหูครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ เบิ่งครับลักษณะท่าทางครับ โอ้สันใดสนใจครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามครับ บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ